ช่วงนี้ฉันตื่นเช้าพอดีท็อกจ้ะ นอกจากจะมีงานเช้าต้องตื่นเช้า อื่นดีท็อกมาโอ้อยู่ไม่ได้จะต้องไป โอ้ ไปดีกว่าหมดแรง
มีงานเช้าจ้ะ วันนี้ต้องออกเช้า เขานัดข่าวนะดูฉันสิง่วง เพราะอะไรเพราะฉันไม่มีข่าว บอกว่าอ่ะ ไม่ได้อ่านไลน์กลุ่ม ไม่เป็นไรค่ะ ม่วงเด่นเป็นสง่าไปเลยจ้ะ อย่าไปซีเรียส ก็เรียบร้อยเหมือนกัน เห็นไหมถุง งามงาม ฝนตกเยอะเนี่ยหัวเปียกอะ จะให้ป่วยให้ได้อะเนาะ โอเคไปละ
มีงานเช้ามากดูไม่มีเด็กสักคนมีน้องมาหนึ่งคนให้ช่วยรับลงทะเบียนเฮ้ แต่เทียนกลับมาแล้ววันนี้หัวมันแป๊บๆไหมรู้สึกหัวมันแบนเกินไหม มันทุกอย่างมันจะฟูๆกว่านี้หน่อยนะ นี่ดูรีบๆฝนมันตกอ่ะโดนเปียกฝน
โอเค วันนี้เฝ้ามอคนเดียวนะคะเพราะว่าทุกคนกลับบ้านหมดเลยหยุดยาวก็เดินทางไกลกันเราไม่ได้ไปไหนแล้วก็อยู่เฝ้ามอคนเดียว เยี่ยม เล่น TikTok ดีกว่า
คือแบบว่าวันเนี้ยก็นั่งแบบคิดว่ามันเป็นวันก่อน หยุดยาวใช่ไหมมันก็จะชิลๆหน่อยก็นั่งชิลนะชิลมาจนบ่ายสองบ่ายสาม งานเร่งมาตอน4 โมง 4 โมงครึ่งตอนนี้5 โมงจ้ะเลิกไม่ทำละแล้วก็ยาวไปเลยค่ะเจอกันอีกทีวันจันทร์ เขาหยุดกันหมดแล้วประสานใครไม่ได้ พร้อมออกกำลังกายโชว์โชว์ เห็นเราไหม <laughs>
ไปดีกว่า อาหารเย็นวันนี้ ผักต้มไข่ต้มจ้าไข่ตาหวานด้วย <laughs> ฮ่าฮ่ากับน้ำพริกนิดหน่อย ไปออกกำลังกายมาเห็นไหมชุดฟิตเนสจุ๊กน้อง ขาใหญ่ ไม่แข็งแรง โอเคกินข้าวก่อน ข้อดีหนึ่งอย่าง ที่ ตัดผมสั้นนะ ก็คือ สระผมได้บ่อยๆนี่มันคือข้อแบบที่ชอบที่สุด เพราะว่า มันจะได้ แห้งไวๆโอเคเดี๋ยวอ่านหนังสือก่อนแล้วก็จะนอนละ อ่านหนังสือก่อนแล้วก็จะนอนละ อ่านหนังสือก่อนแล้วกันโอเค <laughs>